เสียงกระซิบจากป่าดงดิบ เคยได้ยินไหม หลายคนคิดว่าเป็นแค่ลมพัดใบไม้ แต่รู้ไหมว่าจริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นเสียงของยักษ์ที่กำลังหลับไหล ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ในป่าลึกแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีตำนานเล่าขานถึง ยักษ์ปักลัน ผู้พิทักษ์ผืนป่าที่ยิ่งใหญ่ ว่ากันว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน ยักษ์ตนนี้เคยปกป้องหมู่บ้านจากภัยพิบัติ และเมื่อหมดหน้าที่ก็ได้สละร่างกลายเป็นภูเขาขนาดยักษ์ นอนหลับไหลอยู่กลางป่าลึก ชาวบ้านเล่าว่า ถ้าใครเข้าไปในป่าด้วยใจบริสุทธิ์ จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนเสียงลม แต่จริงๆ แล้วคือเสียงของยักษ์ที่กำลังคุ้มครองอยู่ แต่ถ้าใครคิดร้ายทำลายป่า เสียงนั้นจะกลายเป็นคำรามกึกก้อง สร้างความหวาดกลัว สิ่งที่น่าสนใจคือ นักวิทยาศาสตร์พบว่า บริเวณนั้นมีแร่ธาตุหายากจำนวนมาก ที่ช่วยบำรุงดินและรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ราวกับว่า ยักษ์ตนนี้ยังคงทำหน้าที่ปกป้องผืนป่า แม้จะหลับไหลตาม เรื่องราวของยักษ์ปากลัน สอนให้เรารู้ว่า ธรรมชาติมีพลังที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ และการเคารพธรรมชาติคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องเล่านี้ไหม หรือคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการ ลองคิดดู